สวัสดีครับ อยู่กับ PORJAI RIDER นะครับ วันนี้ผมขอมาพูดถึงเรื่อง ยางกันดีกว่านะครับ ยาง Harley Davidson Sportster นะฮะ ตัวนี้เป็น Sportster 48 นะครับ ยางที่ให้มาเป็นยางมิชลินนะครับผม นี่ครับ ติดรถมาเลยมิชลิน แล้วก็มี รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ฮะ Gosher 31 31 นะฮะ ตัวนี้ ก็มีการตีตา Harley Davidson นะครับ นี่ครับ พร้อมกับมีการปั๊ม ขึ้นรูปเป็นโลโก้ Harley Davidson ด้วยนะครับ ตัวนี้ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ขอพูดถึง ยางนะฮะ ว่า มันหมดสภาพหรือมันยังใช้งานได้อยู่เป็นยังไงเนาะ ก็นี้เป็นยางหน้านะฮะ ผมจะขอเทียบให้ดูแล้วกัน ปกติแล้วยางนะครับ มันจะมีฟัน จะมีร่องยางอยู่เนาะ เดี๋ยวผมหากัน นี่ครับ มันจะเป็นไอตัวขั้นตรงกลางระหว่าง ไอตัวร่องรีดน้ำเนี่ยฮะ มันจะมีเขาเรียกสะพานยางหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งชี้วัดได้นะครับว่า ยางหมดยางไม่หมดเราควรเปลี่ยนยางตอนไหนเนาะ ก็อันนี้เป็นยางหน้านะฮะ ก็ร่องยังลึกอยู่นะครับ ยังพอใช้งานได้อยู่ นะครับ ก็ยังไม่ถึงในตัวสะพานยาง นะครับ แต่ก็ยางตัวนี้ใช้งานมาค่อนข้าง เยอะแล้วครับ วิ่งไปหมื่นกว่าโลละ เนาะ ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมพาดูยางที่ มันเริ่มเสื่อมสภาพนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นยางหลังนะครับ นี่ดูจากลักษณะยาง นะฮะ ปกติยางที่มากับตัวรถ มันจะเป็นกลมๆเนาะ มันจะเป็นแบบทรงกลม พอใช้ไปสักพักครับ นี่ ไม่สักพักครับ ใช้ไป ก็เป็นหมื่นกว่าโลครับ สภาพยางก็จะแบบ แบนๆเนาะ นะครับ แบนแบนไปกับ แบนระนาบกันเลยนะฮะ ตอนนี้ครับยางเริ่ม มีการเสื่อมสภาพ นะครับ ดูจากที่ร่องยางที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ เนี่ยครับ เส้นรีดน้ำเนี่ย เริ่มแบบ ไม่ค่อยเห็นละ ไม่ค่อยแบบมีร่องให้ละ แล้วก็มาดูกันตรงที่นี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละครับ มันคือตัวสะพานยาง ที่เอาไว้บอกวัดระดับนะครับ ว่าเราควรเปลี่ยนยางเมื่อไหร่ ก็อันนี้ครับ หมดแล้วครับ ระนาบเดียวกับ หน้ายางแล้วนะครับ ก็ควรเปลี่ยนแล้วแหละ ก็ตอนนี้กำลัง ชั่งใจอยู่ครับว่าจะเปลี่ยนเป็นใช้ยางอะไรเนาะ เพราะว่ายางเดิมติดรถก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่ถามว่าใช้งานคุ้มไหมก็ ใช้งานมา 16,000 กิโลเนี่ย ผมก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลองเทียบราคาดูแล้วกัน <laughs> ว่า จะมาใช้ตัวไหนกันดีนะฮะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่ครับ นี่ครับ เป็นยางมิชลินนะฮะ ก็ใช้งานก็โอเคครับ แต่ก็อาจจะมีแบบลื่นบ้างเนาะ ก็แล้วแต่คนใช้นะครับ การใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ก็ มานี่ครับ เรื่องยาง ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะมันจำเป็นเนาะ เพราะเราใช้งานทุกวัน โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ